สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงยามมื้อแลง อากาศครึ้มๆ คือฝนสิตกครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เร่งปั่นนาครับ เพราะว่านาผู้ใดอยู่ในก็ยากครับ เพราะว่านาบ่มีทาง เพิ่นเอิ้นว่านาตาบอด ก็ได้เร่งครับ เพราะว่าได้ขอทางเขาเจ้าเข้ามาเฮ็ด มื้อนี้ก็มาปั่นนะครับ นาก็โลมกับ คันว่าโลมก็โลมปุ๊บเลยครับ ดินขาดเลยครับ นาแถวนี้ดินเป็นดิน ลักษณะดินขาดครับ เพราะเมื่อวานก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง โลมจมมับเลย แล่นเข้าไปตกบวกปั๊บโลด เป็นดินเหลืองๆ ครับ ดินเหลืองมันปู จ้ายแถวนี้ โลม ลมวึมวำวึมวำ คือฝนสิตกนี่แหละครับ แถวนี้ปราบเซียนคือกันครับ รถอีส้มมาบ่ได้แล้วครับ คันบ่แห้ง ลม เสียงหยังน้อดัง มีน้ำ มีน้ำเป็นหม่องเป็นหม่องครับ หญ้ากะละหกครับพี่น้อง เพิ่นว่าให้ปั่นฮอยเดียวว่าซั่นว่า โอ้ย แผนกหว่านข้าวนั่งเซามีแฮงนะครับ หว่านข้าวเซามีแฮง <laughs> โอ้ เปียกดินแบบติดรถไถว่าซั่นเถาะ รถอีส้มนี่มาบ่ได้ ได้อยู่ซิ่งมิ่งเลยครับ นี่ก็คักคือกัน แต่ว่าคันได้ติดนี่ลงครับ เป็นดินมันปูครับพี่น้อง โอ้ ฝนกับ นาเขาเจ้าบ่เสมอ มันก็มีเคิ่งบกเคิ่งน้ำครับ ทางหนึ่งก็เป็นบก ทางหนึ่งก็เป็นน้ำ พุ้นละบัดน้ำมากอีหลีครับ เพราะว่าสายนี้ก็ฮ่อมน้ำคือกันนะ โซนบ้านดงครับ บ้านดง เขาเอิ้นโซนบ้านดง พุ้นแหละครับ ฮอยเลย หล่มดินเหลืองมันปู เหลียวเบิ่งครับพี่น้องนี่ อยู่คันแทนานี่มันแซ่บมีฮอดซาเกียร์พร้อมเด้ เป็นดินเค็มนะผมว่า พุ้นน่ะ โอ้ แถวนี้ครับ อันตรายครับ ดินเค็มนี่ ว่าหยังวะเตี้ย สนิมกินล้อ กินสเตอร์รถ กินโซ่ครับ ยามเฮาจอด ต้องล้างให้ดีๆ พุ้นเนี่ย บ่ธรรมดาคือกันครับ พุ้นแหละ ซาเกียร์ นาจะเป็นเอียดครับ หล่มก็เร็วครับ เดี๋ยวจะไปพาพี่ไปน้องไปเบิ่งฮอยหล่มหมู่บ้านนี้ ฮอยหล่ม ฮอยปราบเซียน หล่มแก่คันแทนาครับ ดินเหลือง โอ้ อันตราย ยาฉีดนำคันแทนาก็คัก โอ้ย ย่างยากครับพี่น้อง ซุมื้อนี้มีแต่สารเคมีครับ อันตราย แบบว่าดินซาเกียร์นี่หล่มเร็วครับนี่ แล่นมานี่หล่มลงเลยครับนี่ นี่ฮอยหล่ม ฮอยหล่ม หมู่บ้านเด้อนี่ เรื่องปั่น ปั่นไฮ่เดียวกันนี่แหละ พุ้นน่ะ ฮอยหล่มลง หล่มแก่คันแทนา โอ้โห ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับลุยนา หล่มแบบบ่ได้ตั้งโต <laughs> นาเอียดครับ แถวนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ